ดวงใหญ่ดวงแรงปีมังกร ปีนักษัตริย์มังกรบ่งบอกได้ว่าชะตาชีวิตของเขายิ่งใหญ่อำนาจบารมีวาสนา ถ้าท่านเกิดปีนักษัตริย์นี้ท่านจงภูมิใจครับ ชาวจีนเชื่อว่าคนเกิดปีมังกร เขาเรียกว่าตัวเล้ง นะมังกรใหญ่อำนาจบารมีวาสนา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองถามอะไรจะประสบความสำเร็จบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษาคลิปนี้ดวงเงินล้านเรียกพี่บอกได้เลยว่าดวงชะตาของท่านเป็นดังเช่นนั้น ในปี 2567 เราเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาเสี่ยงทายดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ปีมังกรเป็นอย่างไร ดวงชะตาคนเกิดปีมังกร ดวงชะตาท่านกำลังตกตำแหน่งที่ดี จะทำอะไรก็มีความสุขความเจริญ ช่วงนี้ควรที่จะสังเกตจัดแจงบ้านให้เรียบร้อยฮวงจุ้ยจัดให้เรียบร้อยด้านซ้ายมังกรด้านขวาเสือขาวนะครับด้านซ้ายปล่อยให้โฟให้วิ่งให้มีการ ปฏิสัมพันธ์ภายในครอบครัว ความสุขความเจริญตกตำแหน่งครอบครัว ท่านจะทำอะไรเลยแล้วจะรับทรัพย์ บอกได้เลยว่าท่านควรที่จะจัดแจงบ้านของท่านก่อนอย่างแรก โชคชะตาตกตำแหน่งชะตาที่ดี นะครับในเมื่อจัดแจงให้เรียบร้อยตกตำแหน่งชะตาชีวิตครอบครัวผู้ใหญ่ที่สุดในบ้านจะมาหนุนนำดวงชะตาก็คือตัวท่านนั่นแหละ จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างความสุขความเจริญอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามา บารมี กำลังจะมาหนุนนำตัวท่านท่านอาจจะเคยสร้างบารมีกับใครบางคน ไม่ว่าจะเป็นบุญกุศลนะครับหรือว่าเคยช่วยเหลือกับใครไว้ นะครับกำลังจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาถ้าท่านบอกว่าไม่มีอาจจะเป็นเรื่องเก่าในอดีตชาติ อาจจะเคยฝากทรัพย์สินเงินทองฝังไว้ใต้ดินไปขุดขึ้นมาใช้ครับไปขุดขึ้นมาใช้แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเพียงแค่คำเปรียบเปรยเท่านั้น เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันตกตำแหน่งตัวท่านก็คือบุญกุศลนั่นเอง บุญกุศลจะนำพาสมบัติสิ่งต่างๆที่ใครขุดขึ้นมาก็จะนำพามาให้ท่าน นะครับท่านอาจจะได้ลาภลอยได้มาแบบง่ายๆนะครับก้มลงไปก็ได้เงินล้าน ก้มลงไปด้านขวาก็เก็บแบงค์พันแต่ระวังเป็นทุกขลาภเพราะว่าใครบางคนอาจจะโยนฟาดเคราะห์โยนลงไปกับเหรียญ นะครับสิ่งต่างๆท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าโบสถ์หนุนนำดวงชะตาให้ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ คู่ครองท่านอาจจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่านเข้ามาจัดแจงในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเพราะว่าโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาล้นมือเหลือเกิน นะครับคู่ครองอาจจะรู้สึกว่าท่านพี่เก่งเหลือเกินในโชคชะตาในช่วงนี้ อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย คนเกิดวันนี้บทจะรวยก็รวยไม่หยุด อำนาจบารมีวาสนาวิ่งแซงทางโค้งเป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านเชื่อหรือไม่ว่าดวงชะตาของท่านเมื่อถึงเวลา วัยกลางคนประสบความสำเร็จนะครับมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความสะดวกสบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครอบครัวจะสุขสันต์หรรษาประสบความสำเร็จราบรื่น เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกท่านจะต้องสู้ นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาเมื่อถึงเวลานะครับดวงชะตาเปิดอำนาจบารมีวาสนา สิ่งต่างๆเข้ามาโชคชะตามีเกณฑ์เดินทางไกลจะพูดคุยเจรจานะครับกับผู้คนเยอะแยะมากมาย นะครับผู้คนเยอะแยะมากมายอย่าเพิ่งดูถูกความคิดเห็นอย่าน้ำเต็มแก้วเด็ดขาดด้วยดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิด คนบทจะดวงดีอะไรก็ดีไปหมดความร่ำรวยความสุขความเจริญนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภและเสียงนำโชคก็ประเดประดังเข้ามานะครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรัก ท่านจะเจอคู่ที่ใช่ท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะสมหวังยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก นะครับคู่ครองของท่านจะรู้สึกความรักที่แช่มชื่น สิ่งดีๆเข้ามาดวงบารมีวาสนาเปิด เศรษฐีเงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาเป็นบทเรียนที่สำคัญมารมีนะครับบารมีก็ถึงจะมานะครับถ้ามารไม่มี บารมีไม่เกิด นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งได้โชคลาภ ทำอะไรมันจะมีโชคลาภนะครับเงินทองวาสนาเข้ามาตลอดเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ทำอะไรตกตำแหน่งความสุขความเจริญ นะครับมีโชคมีลาภท่านเคยได้ยินคำว่าดวงดีหรือไม่ นะครับดวงดีอุปสรรคมันผ่านพ้นไปหมด ถ้าดวงไม่ดีอุปสรรคเข้ามาประเดประดังเข้ามานะครับแต่ดวงดีทำอะไรมันก็แจ็คพอตทำอะไรก็รวยทำอะไรก็เฮงต่อให้ทำไม่เป็นก็รวยอยู่ดี นะครับดวงชะตาท่านกำลังอยู่ในเกณฑ์ลักษณะนั้นหรือเปล่า นะครับสังเกตโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดแน่นอนครับ ชะตาตกชิงไหวชิงพริบ เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ทำอะไร ต้องระแวดระวัง แต่ด้วยบุญกุศลวาสนา ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง จะร้ายจะกลับกลายเป็นดี สิ่งต่างๆสะท้อนกลับไปใครเล่นร้ายก็สะท้อนกลับ เรื่องราวร้ายๆเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆได้มาลายหายไปสิ้น ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิดเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาท่านกำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี เรื่องแพ้ชนะอย่าไปกังวลเพราะท่านจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาและท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ความขัดแย้งในทุกสิ่งทุกอย่างการแข่งขันจะต้องมีการพิสูจน์ การที่มีข้อผูกมัดในเรื่องเพศ ว่าท่านจะต้องเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ในตำแหน่งหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่สามารถขัดขวางท่านได้อีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาและอุปสรรค การแข่งขันมีช่วงเวลาแห่งการแสดงออก ความแข็งแกร่งเกิดขึ้นทางด้านเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ชัยชนะกำลังจะเข้ามา ท่านจะมีความพยายามสูงเป็นพิเศษในช่วงชะตาช่วงนี้ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับจะเกิดขึ้นแต่ว่าเหนื่อยก็ยอมทน ปัญหาเงินทองกำลังจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่ายอมเหนื่อยนะครับการที่ท่านเหนื่อยไม่ได้แปลว่าเงินท่านจะไม่มี ยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยท่านจะเอาหรือไม่ โชคชะตาเศรษฐีเงินล้านกำลังจะเข้ามา โชคใหญ่เงินทองวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไม่ได้ ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีระวังสิ่งนั้นจะย้อนกลับไป เพราะว่าดวงชะตาท่านกำลังจะแข็งอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านอยู่ ดวงชะตาตกตำแหน่งมีความสุขสมหวังดังใจหมาย หนึ่งเดียวจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ความสุขความเจริญความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีการแบ่งปันทางด้านเรื่องความรัก ความอบอุ่นความห่วงใย ท่านจะได้เจอใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต ท่านที่ยังโสดจะได้เจอคู่ท่านที่มีคู่อยู่แล้วจะสมหวังดังใจหมายชะตาของคนเกิดวันนี้จะได้เจอคู่หูได้ร่วมมือการทำธุรกิจมีความใจดีห่วงใยซึ่งกันและกัน นะมีความกลมกลืนมีความเคารพซึ่งกันและกันสิทธิส่วนบุคคลไม่ควรที่จะก้าวก่ายเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะข่มเหงจิตใจของใครบางคน ไม่มีอันควรเด็ดขาด เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดท่านก็ลองดูสิครับ ความเจ็บปวดรวดร้าวมันเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะทำอะไรก็ควรคิดถึงคนอื่นเพราะว่ากรรมสมัยนี้มันติดจรวด จะทำอะไรนะครับจะต้องระแวดระวังการทะเลาะกับใครบางคนไม่ใช่เรื่องดี ทุกสิ่งทุกอย่างควรที่จะยุติปณีประนอมระหว่างคู่กรณี เวลาแห่งการแข่งขันได้เกิดขึ้นแล้ว การแข่งขันการทำคุณงามความดีเป็นเรื่องที่ดี มิควรทำชั่วเด็ดขาด สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านและท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง การร่วมมืออะไรบางอย่างตกตำแหน่งโชคชะตาท่าน ท่านจะได้เงินทองวาสนาอำนาจบารมีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองนะครับได้คู่หูคู่ที่ใช่หรือว่าเขาเรียกว่าคู่สร้างคู่สม คู่รักของท่านจะมาหนุนนำดวงชะตาท่าน ความประสบความสำเร็จร่ำรวยเกิดขึ้น ตกตำแหน่งการหลบหนีแอบซ่อน นะครับเหรียญที่ตกตำแหน่งนะครับในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าก็เหยียบเงินไว้ ตกตำแหน่งในช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองขี้เหนียว รู้สึกว่าตัวเองจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแต่ว่าต้องขี้เหนียวทำงานหนักก็เงินมันได้มายาก ให้ทำยังไงล่ะ ดวงชะตาท่านกำลังจะเปลี่ยนไป ความสุขความเจริญความร่ำรวยกำลังจะเข้ามา แรงสนับสนุนของครอบครัว จะหนุนนำดวงชะตา เพราะฉะนั้นอย่าลอกนอกลู่ลอกทาง บอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะมีแรงสนับสนุน ความมั่นคงทางด้านเรื่องการงานการเงิน ความประสบความสำเร็จในการครอบครอง ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะประเดประดังเข้ามา ความสุขความเจริญ โชคลาภเงินทองวาสนา คำแนะนำดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความมั่งคั่งร่ำรวยจากการช่วยเหลือจากคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นองค์กรตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะได้รับเงินเดือนมากขึ้น จะได้รับความสะดวกสบายจากการใช้ชีวิต ดวงชะตาตกพลังอำนาจ มีความสำเร็จมีการแนะนำไปทางทิศทางที่ดีทำให้โครงการแบบแผนต่างๆที่ท่านวาดฝันไว้จะประสบความสำเร็จ มีหนทางเดินใหม่ มีความสมดุลในชีวิต เกิดความมั่นคง ท่านควรควบคุมกิจการนี้เอาให้อยู่ เพราะว่าอำนาจสิ่งเหล่านี้มันเกินกำลังที่ท่านจะคาดหวัง ลักษณะดวงดาวอังคาร ราศีมังกร ราศีต่างๆ สนับสนุนดวงชะตาของท่าน เรื่องเพศภัยสงครามหลบหลีกกับปัญหาต่างๆได้เลย ช่วงชะตาช่วงนี้ไม่ควรที่จะปะทะ การต่อสู้อำนาจบารมีวาสนาการบริหารงานหลบหลีกนะครับ การปะทะไม่เกิดผลดีกับตัวท่าน เงินทองรับทรัพย์รวยโชคก่อนอำนาจบารมีวาสนา ค่อยจัดแจงตามแบบแผน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านอย่างรวดเร็ว คนที่มีพลังนะครับ เป็นคนที่มีความจดจำในความสำเร็จ บุคคลคนนี้กำลังจะเข้ามาในโชคชะตาชีวิต เพราะฉะนั้นท่านจงคิดว่าบุคคลท่านนี้เป็นคนในลักษณะไหน ก่อนที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาในโชคชะตา